ในการชี้แจงของรัฐบาลถึงกรณีนี้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้ชี้ให้เห็นถึงความพยายามในการเจรจาระหว่างราชอาณาจักรไทยกับบริษัทคิงเกตซึ่งเป็นบริษัทแม่ของบริษัทอัคราผู้ดำเนินการเหมืองทองอัคราในประเทศไทยซึ่งแม้คดียังอยู่ระหว่างการพิจารณาของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศแต่คณะอนุญาโตตุลาการได้แนะนำให้ฝ่ายไทยกับบริษัทคิงเกตได้เจรจากันทำให้ตั้งแต่มีการไต่สวนข้อพิพาทครั้งแรกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2563 การเจรจาได้มีมาอย่างต่อเนื่องแม้ยังตกลงกันไม่ได้ข้อยุติแต่ก็มีความคืบหน้าเป็นไปในทิศทางบวกขณะที่การเลื่อนการออกคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการถึง 3 ครั้งส่วนหนึ่งมาจากสถานการณ์โควิดแต่ก็อยู่บนความตกลงร่วมกันของทั้งสองฝ่ายเป็นหลักโดยยืนยันไม่มีเรื่องให้สิทธิประโยชน์ใดๆแก่บริษัทอัคราตามที่มีการหยิบยกขึ้นมากล่าวถึง
เป็นคำแนะนำของคณะอนุญาโตตุลาการในระหว่างการไต่สวนข้อพิพาทที่ประเทศสิงคโปร์ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี 2563 ซึ่งเห็นว่าเพื่อประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายควรจะไปเจรจาตกลงกัน จึงเริ่มมีการเจรจากันในเดือนมิถุนายน 2563 การเลื่อนออกคำชี้ขาดไม่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์หรือการอนุญาตใดๆ
ขณะที่การยุติการอนุญาตอาชญาบัตรพิเศษและการทำเหมืองทองคำไว้ชั่วคราวตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นั้นสืบเนื่องจากประชาชนในพื้นที่รอบเหมืองทองบริษัทอัคราร้องเรียนประสบปัญหาสุขภาพจากการทำเหมืองประกอบกับมีปัญหาความขัดแย้งของประชาชนในพื้นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ในขณะนั้นจึงส่งหน่วยงานจาก4กระทรวงลงพื้นที่ตรวจสอบและมีข้อเสนอให้ยุติการทำเหมืองไว้ก่อนพร้อมให้กระทรวงอุตสาหกรรมปรับปรุงนโยบายทองคำเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมทุกขั้นตอนตั้งแต่การขออนุญาตสำรวจแร่การขอประทานบัตรเพื่อทำเหมืองรวมทั้งต้องมีมาตรการป้องกันปัญหาสุขภาพของประชาชนที่รัดกุมด้วยกระทั่งต่อมามีพระราชบัญญัติแร่พ.ศ. 2560 รวมทั้งกรอบนโยบายและแผนยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการทรัพยากรแร่ทองคำพ.ศ. 2560 หรือนโยบายทองคำออกมาชัดเจนแล้วคณะกรรมการนโยบายแร่แห่งชาติจึงได้มีมติให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถพิจารณาอนุญาตประกอบกิจการสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำได้ภายใต้กฎหมายที่กำหนดตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2560 มีผลทำให้บริษัทอัคราสามารถยื่นขออนุญาตอาชญาบัตรพิเศษที่เคยยื่นค้างไว้ได้
ในเมื่อบริษัทอัคราสามารถมาเดินเรื่องการขออาชญาบัตรพิเศษตั้งแต่ 1 สิงหาคม 2560 แล้วทำไมไม่มาเดินเรื่อง ทำไมต้องรออีก 3 ปี และแถมทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้อนุมัติด้วย จึงสันนิษฐานว่าคงต้องมีการแลกเปลี่ยนกับเพื่อยุติการฟ้องร้องคดีกันแน่ แต่ข้อเท็จจริงที่บริษัทอัครายังไม่ได้กลับมาเดินเรื่องต่อเพราะยังมีการฟ้องร้องคดีกันอยู่จึงเกรงว่าจะกระทบต่อรูปคดีในช่วงนั้นต่อมาในช่วง5ปีที่ผ่านมาราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นเกือบ2เท่าทำให้บริษัทอัคราตัดสินใจที่จะกลับมาดำเนินการคำขออาชญาบัตรสำรวจแร่และยื่นเอกสารเพิ่มเติมตั้งแต่เดือนมกราคม 2563 ตามกรอบนโยบายทองคำจากนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้ดำเนินการตามระเบียบที่เกี่ยวข้องจนอนุญาตอาชญาบัตรสำรวจแร่ให้บริษัทอัคราในเดือนพฤศจิกายน 2563
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกล่าวด้วยว่าพื้นที่ที่บริษัทอัคราได้รับอาชญาบัตรพิเศษ 44 แปลงเนื้อที่ประมาณ 400,000 ไร่เป็นเพียงการให้สิทธิสำรวจไม่ใช่การได้สิทธิครอบครองพื้นที่ทั้งยังจำกัดไม่ให้สำรวจในพื้นที่แหล่งทรัพยากรป่าไม้แหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่ารวมทั้งต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่ก่อนเข้าสำรวจด้วยอย่างไรก็ตามจากสถิติที่ผ่านมาระหว่างปี 2538 ถึง 2543 ซึ่งรัฐบาลในอดีตเคยมีการอนุญาตอาชญาบัตรสำรวจแร่ทองคำแก่บริษัทอัคราจำนวน 77 แปลงพื้นที่กว่า 770,000 ไร่ซึ่งมากกว่าการอนุญาตพื้นที่ 400,000 ไร่ในปี 2563 เกือบ 2 เท่าพบแหล่งแร่คิดเป็นพื้นที่ทำเหมืองได้เพียง 3,725 ไร่เท่านั้นหรือสัดส่วนเพียง 0.48% ของพื้นที่ที่อนุญาตให้สำรวจดังนั้นการอนุญาตให้สำรวจ 44 แปลงพื้นที่ 400,000 ไร่ครั้งนี้ประเมินว่าหากพบแหล่งแร่คาดว่าจะมีพื้นที่ทำเหมืองได้ไม่เกิน 2,000 ไร่ส่วนประโยชน์ที่ภาครัฐได้รับคิดเป็นมูลค่ารวมแล้วกว่า 5,596 ล้านบาทแบ่งเป็นค่าภาคหลวง 4,402 ล้านบาทและภาษีนิติบุคคล 1,194 ล้านบาทอีกทั้งมีการจ้างงานประชาชนในพื้นที่กว่า 2,000 คนพนาวันจิตสมุทรเรียบเรียงเอกวินกากนิกรายงาน